เมื่อรบสู้ กับศัตรู สู้ด้วยธรรม จะปลุกปล้ำ กันเท่าใด ไม่เสียหาย ถ้าสู้กันอย่างนี้ ไม่มีตาย ในสุดท้าย จะปรองดอง ต้องใจกัน เมื่อป้องกันศัตรู รู้ใช้ธรรม เป็นกำแพง เพชรล้ำ เลิศมหันต์ ป้องกันได้ สารพัด น่าอัศจรรย์ ป้อมค่ายมั่น กว่าสิ่งใด ในโลกคน เมื่อหลบซ่อน จากศัตรู อยู่กับธรรม ไม่ระกำ ทุกเห็น สักเส้นขน ช่วยปลุกปลอบ ชื่นชอบ ชำกมล ขอทุกคน จงมีธรรมประจำกาย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุงวัดลานแซะ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์อัฐมภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณโณ มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาตีห้าครึ่ง ซึ่งวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบค่ำ เดือนสิบสอง เป็นวันเสาร์ กึ่งกลางเดือน บรรยากาศท้องฟ้า ก็กำลังอยู่ในภาวะ อากาศหน้าฝน ก็ช่วงนี้มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะ บางพื้นที่ก็ตกหนักบางพื้นที่ก็ ตกพอประมาณ แต่ปีนี้น้ำ น้อยกว่าปีก่อนๆ ถือว่าไม่ท่วมหนักมาก ก็หวังว่า เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว อากาศก็คงจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ขอให้รักษาสุขภาพกัน ทุกคนทุกท่าน ภัยที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยบางปีก็โหดร้ายบางปีก็ ไม่ถึงกับ โหดร้าย แต่อย่างไรเราก็อยู่กันได้ อยู่กันมาหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าจะอยู่กันได้อยู่กันมาหลายปี แต่ทุกๆคนก็จะต้องประสบพบเจอ กับสิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะโดยที่เรา ก่อขึ้นเองหรือเราถูก ผู้อื่นกระทำ ในขณะนี้ประเทศไทยก็ มีเรื่องราวที่ ไม่สบายใจ กับเพื่อนบ้านอย่าง กัมพูชา หรือเขมร จากสถานการณ์ความตึงเครียด การกระทบกระทั่ง กันระหว่าง แนวชายแดน ซึ่งเป็นที่ทราบกันนันดีว่า ประเทศไทยเรานั้นถูก ถูกรุกราน เพราะชัดเจนว่า ทหารกัมพูชาหรือว่าการที่เขาเกณฑ์ชาวบ้านมา บุกรุกพื้นที่ในประเทศไทยนั่นก็ เป็นการแสดงถึงปฏิปักษ์ <coughs> ครั้นทหารไทยหรือคนไทย จะกระทำรุนแรงหรือตอบโต้ออกไป ก็ จะถูก มองไม่ดีในสายตาชาวโลก แต่เสียงประชาชนส่วนใหญ่ว่า เราต้องรักษาอธิปไตยเอาไว้ ในเมื่อมันเป็น สิทธิ เป็นผืนแผ่นดินของคนไทย ทำไมต้องปล่อยให้ถูกรุกราน ปล่อยให้ถูกลอบวางระเบิด ทุ่นระเบิดต่างๆ ที่ทำให้ทหารไทยหลายรายได้รับบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้ก็ทหารไทยเท้าขาดเป็นรายที่เจ็ด จึงเป็นเหตุให้ ผู้นำของประเทศประกาศว่าการที่ทหารไทยถูก กับดัก ซึ่งเป็นทุ่นระเบิด บริเวณ ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ก็ ทำให้ความสัมพันธ์ ที่ทำท่าว่า จะดี ก็ต้องยุติลง คำว่ายุติความสัมพันธ์ที่ดี ก็คือต้องระมัดระวัง นะ ก่อนหน้านี้ท่านผู้ฟังก็คงจะทราบดีว่าผู้นำประเทศของไทย คือท่านนายก อนุทินชาญวีรกูล ท่านก็เดินทางไป ทำสัญญา คือ พยายามที่จะรอมชอม แต่เท่าที่ ผ่านมาเราก็พบว่าไม่เป็นผล เพราะ กัมพูชาก็ลอบวางระเบิดอยู่เรื่อยๆ บางครั้งก็ ยิงปืนใส่ชาวบ้านใส่ทหารไทยเป็นการยั่วยุ ให้ ให้ประเทศไทยเนี่ย ตอบโต้ พอประเทศไทยตอบโต้ก็จะไปฟ้อง ชาวโลกว่า หมายถึงผู้นำโลกประเทศอื่นๆประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นสหรัฐ ซึ่งมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี เป็นผู้นำ ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยว่าไปรังแก ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งในทางการทหารนี่ ประเทศไทย มีศักยภาพเหนือกว่ามาก อย่างคราวก่อนที่มีการปะทะกัน คลิปเป็น แล้ว เอฟ สิบหก ของไทยขึ้นบิน ไป ทิ้งระเบิดหรือยิง บริเวณพื้นที่ของกัมพูชา เขาก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเกิดขึ้นอีกก็แน่นอนว่า ความเสียหายก็เกิดขึ้นตามมา นั่นแหละชาวชาวโลกที่ เขาไม่ได้เข้าใจ อย่างแท้จริงว่าไทยนั้นโดนเบียดเบียนโดนเบียดเบียนก่อน หรือกำลังถูกเบียดเบียนอยู่ แล้วก็กัมพูชานั้นไม่ได้รักษาสัจจะ ที่ให้ไว้กับ ผู้นำชาติ อื่นๆซึ่งต้องการเข้ามาเป็น ตัวเชื่อม ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้องเลิกคบกับคนไม่ดี ประเทศไทยเราก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรมากนัก บางคนบอกว่าจุดลูกประทัดชัยโยโหหิ้วก็ได้ <laughs> ไม่ต้องคบคนไม่ดี มีคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสกล่าวว่าบางครั้งถ้าเราโดนเบียดเบียน อนุระดับเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ทีนี้เรื่องเล็กๆระหว่างบุคคลต่อบุคคล หรือใครมาด่าว่าเราก็เปรียบเสมือนสุนัขหรือหมา หมาเห่าอย่าเห่าตอบ เพราะมันจะทำให้เพิ่มหมาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้น หากใครที่ไม่ชอบเรามาด่าว่าเรา ว่าผิดอย่างนั้นเลวอย่างนี้ ให้มองเขาผู้นั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ เพราะอะไร เพราะการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นที่ปรารถนาของใครๆในขณะเดียวเองผู้ที่กำลังด่าอยู่ ต่อว่าผู้อื่น เขาเอง ถ้าเกิดว่าถูกต่อว่า หรือถูกด่า เขาก็คงไม่ชอบใจเหมือนกัน ฉะนั้นท่านอาจารย์พุทธทาสจึงบอกว่า ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไปตอบโต้ หรือด่ากลับให้เสียเสียหายหายมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นให้ทำจิต ให้สูงกว่าหมา คือทำจิตให้สูงกว่าหมาท่านบอกว่าให้จิตเป็นเสือ แต่ไม่ใช่ว่าไป ไปตะปบไป กัดหมานะ ท่านบอกว่าจิตเสือเหนือกว่าหมาตรงที่เวลาคนตีหมา หมามันจะกัดไม้ เวลาคนตีเสือ เสือมันก็จะกัดคนตี อันนี้ไม่ใช่ว่าเราแข็งแรงกว่ามีกำลังมากกว่า ถูกด่าว่าหรือถูกทำร้ายแล้วไปตอบโต้ด้วยกำลังเช่นนั้นไม่ใช่ แต่ก็ว่า ตีเสือหรือกัดคนตีนั้น เสือถูกตีแล้วเสือไปกัดคนตีก็คือ ให้ กัดกิเลส กบกัดกิเลส ที่มันมีโทสะมีความโกรธขึ้นมาอยากตอบโต้ ให้เรายุติไอ้เจ้ากิเลสโทสะตัวนั้นเสีย เนี่ยก็ ธรรมะอุปมาอุปไมยนี้ลึกซึ้งมาก แสดงให้เห็นถึงระดับจิตวิญญาณที่ มีการพัฒนา เป็น ผู้ที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง บางคนบางท่านที่ ไปด่าว่าคนอื่นก็มีการศึกษาในทางโลกเหมือนกันนะ มีความรู้บางคนก็รู้ธรรมะธัมโม เป็น ผู้ที่ผ่านการบวชเรียนมาด้วยบางครั้งก็เป็นพระภิกษุ หรือถ้าเป็นทางโลกบางคนก็จบปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ก็มี แต่ว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้เมื่อมี ความโกรธ ฉะนั้นท่านเปรียบเหมือนคนโกรธก็ เหมือนสุนัขหรือหมา คือเราไม่ควรเพิ่มหมาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ข้อนี้ก็เป็นธรรมะที่นำมาคิดพินิจพิจารณาได้ ตลอดไป จะทำให้ จริยธรรมในจิตใจของเราสูงส่งขึ้น ทีนี้ หมา ที่กัดไม้นี่เปรียบเสมือน อวิชชา คือความไม่รู้ นะคือถ้า ถ้าคนคนโง่ถูกถูกด่าว่า เขาก็จะตอบโต้ทันที ก็เหมือนหมากัดไม้ โดยแก้ปัญหาไม่ถูกจุด การไปกัดไม้หรือการไปตอบโต้เนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ถูกจุด เพราะสาเหตุของปัญหาคืออยู่ที่คน อยู่ที่คน อยู่ที่คนเอาไม้มาแหย่ ส่วนเสือนี่กัดคนตีเพราะว่าเสือนี่รู้ว่าสาเหตุ ของไม้ที่มาแหย่มามาทิ่ม เนี่ย เหมือนท่านสุนทรภู่ได้กล่าวบทกลอนเอาไว้ว่า เหน็บเจ็บอะไรไม่เหน็บเท่า ไม่เหน็บเท่ากับคำพูดที่เหน็บให้เจ็บใจ นะ เพราะฉะนั้น เสือก็รู้เหตุแล้ว ว่าอ๋อ ไอ้ตัวนี้ที่มาทำให้เราเป็นทุกข์ให้เราเจ็บใจก็คือคนนี่ไม่ใช่ไม้ ไม้นั้นเป็นเพียงอุปกรณ์ ก็เลยขบกัดคนแย่ซะเลย ในทางธรรมก็คือใช้ปัญญาเนี่ยกบกัด สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเราเกิดโทสะขึ้นมาอารมณ์ร้อนวู่วามขึ้นมา ก็ไปจัดการดับตัวนั้นเสีย เราจึงไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของอารมณ์หรือความโง่เขลา ที่มันเกิดขึ้น จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องฝึกท่านผู้ฟัง ฝึกให้มีเมตตามีปัญญามีสติ มีเรื่องเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง จะเล่ากับท่านผู้ฟัง คือวันก่อน มีคนมาปรึกษาเรื่อง จะถูกทำร้าย อ๋อถามว่าคนทำร้ายนั่นคือใครคนทำร้ายนั่นคือคนที่รู้จักกัน คนใกล้ตัว ถามว่าทำร้ายด้วยอะไรทำร้ายด้วย อาวุธ ที่ใช้ในการประกอบอาชีพอย่างหนึ่ง เป็นเหมือนเหล็ก นะทีนี้ถามว่าเขาทำร้ายหรือยังบอกยัง แต่ว่าเขาจู่พุ่งเข้ามา แต่แต่คิดว่า ถึงแม้ไม่ทำร้ายก็ทำให้ตกใจเหมือนกัน เนี่ย เวลาเกิดปัญหาอย่างนี้ ท่านผู้นี้ก็ถามว่าจะให้แก้ยังไง อาตมาก็ถามว่า โยมนี่กลัวตายไหม ท่านผู้นี้บอกว่าความตายไม่กลัวเพราะอายุก็มากพอสมควรแล้ว อ้าวถ้าไม่กลัวตายแล้ว แสดงว่า เวลานี้ทำไมยังเป็นทุกข์อยู่ ถ้าไม่ถูกถ้าไม่กลัวตายจริงแสดงว่าต้องต้องต้องไม่ทุกข์แล้ว แต่ว่าท่านที่มาปรึกษานี่บอกว่าที่เป็นทุกข์เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะ กล้าทำถึงขนาดนั้น คือไม่คิดว่าเขาจะกล้า ทำท่าลงไม้ลงมือเพียงแค่ด่าแค่ว่า แค่บริพาทคำหยาบหยาบคายๆออกมานี่ก็ ก็ ไม่น่าจะเกิดแต่นี่ซ้ำร้ายว่าทำท่าว่าจะทำร้ายด้วย ก็เลยเป็นทุกข์คิดมากนอนไม่หลับ อาตมาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นต้องฝึกนะดีแล้วที่เราไม่กลัวตาย แต่ว่าไม่ใช่เราไปท้าทายให้เขาฆ่าให้ตายนะ แต่ว่า ให้คิดซะว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดแล้วก็ฝึกการปล่อยวาง การปล่อยวางนี่ถ้าเราพูดว่าปล่อยวางมันง่ายแต่ในทางปฏิบัติมันต้องปล่อยวางที่จิต มันต้องปล่อยที่จิตไม่ใช่ปล่อยที่ ท่าทางหรือ เราพูดว่าเราปล่อยวางแต่จิตมันยังยึดอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยฝึกการปล่อยวางจะให้ปล่อยวางเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบ อย่างที่ว่ามาเนี่ย มันจะทำไม่ได้ เอาแล้วทำไมฝึกยังไง การฝึกก็ต้องฝึกฝึกบ่อยๆฝึกทุกวัน ฝึกทุกครั้งที่นึกได้ เช่นเรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ สิ่งของต่างๆที่มันผุพังมันแตกมันเสียหายแล้วมันพลัดพรากเนี่ยนั่นปล่อยวาง หรือบุคคลอันเป็นที่รัก เขาล้มหายตายจากไปทีละคนสองคนตายไปเรื่อยๆคนที่เรารู้จัก ทั้งที่เป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ นั่นแหละพอเห็นแล้วเราก็เริ่มปล่อยวางแล้วฝึก ฝึกทุกวัน จากนั้นก็เจริญเมตตา เมตตามีสองระดับคือเมตตาบุคคลที่รู้จักเป็นการแผ่แบบเจาะจงไป แล้วก็เมตตาอัปปมัญญาไม่มีประมาณ ไม่ว่าสัตว์บุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ อันนี้ถ้าไม่เคยทำหรือทำน้อยมันก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน ต้องทำบ่อยๆทำทุกวัน แล้วจนเกิดเป็นอุปนิสัยหรือความเคยชิน ที่เป็นคนมีจิตใจเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ใช่พอถึงเวลาเอาเมตตามาช่วยมันมาช่วยไม่ทัน แต่ถ้าท่าน ทำบุญบ่อยๆ เจริญเมตตาบ่อยๆเจริญสติบ่อยๆมันก็จะมาได้ทัน ท่านผู้นี้ก็ถามอีกว่าจริงๆตนเป็นคนธรรมะธรรมโมเข้าวัดตั้งแต่ยัง เป็นวัยหนุ่มวัยสาวยังไม่แก่ แต่ทำไมมัน ถึงปล่อยวางไม่ได้ หรือบุญทำไมไม่มาช่วย <laughs> บอกว่า อันนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องกฎแห่งกรรมด้วย นะแต่ไม่ได้ว่าเราเคยทำไม่ดีกับเขานะ เคยอธิบายก่อนหน้านี้แล้วท่านผู้ฟัง นานมาแล้ว ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์ไหนที่เคยพูดว่าบอกว่า คือเรื่องบุญเรื่องกรรมมันมีสองลักษณะ คือบางครั้งกรรมมันมาถึงเราเพราะเราไปทำเขาก่อน แต่บางทีเราไม่ได้ไปทำเขาก็จริงเขามาทำเรานั่นคือเขาก่อกรรมใหม่ขึ้นมา เห็นเมื่อเรามีปัญญาเกิดขึ้นมารู้ทันตรงนี้ ก็ ลดละเลิกปล่อยวาง เพราะฉะนั้นสรุปความว่า ต้องฝึกต้องปฏิบัติให้มากทำให้มาก พระอุลีกตาทำบ่อยๆแล้วเจอปัญหาก็อย่าไปโทษ ตัวที่มาทำ แต่โทษสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้เกิด สาเหตุที่ทำให้เกิดก็คือกิเลส จากกิเลสเขาหรือกิเลสเรามันก็คือนั่นเนี่ยคือสาเหตุที่เปรียบเสมือนหมากัดไม้ เวลาเกิดเรื่องขึ้นมา <coughs> แล้วก็ต้องมองไปที่ ตรงตรงจุดคือความทุกข์ เหมือนเราเป็นเสือมองเห็นความทุกข์ มองเห็นคนที่เอาไม้แหย่นั่นแหละมากัดตัวนั้น มันจะจบปัญหา <laughs> นี่เรียกว่า รู้จัก ใช้ปัญญาให้ถูกต้อง ตอบโต้ด้วยสติปัญญาออกไปไม่ตอบโต้ด้วย การด่าตอบหรือใช้กำลัง อันศัตรูคือผู้จู่มาสอบไล่ ให้รู้ได้ว่าเรามีดีเท่าไหน หรือดีแต่จะโกรธยืนเป็นฟืนไฟ บังคับใจไว้ไม่อยู่สักครู่เดียว อันศัตรูคือผู้สรรสวรรค์ให้ ตรงที่ได้มีจิตคิดเฉลียว ว่าอดกลั้นนั่นแหละนะเป็นพระเที่ยว ไม่อดเลี้ยวไปเป็นมารพล่านนรก อันศัตรูคือผู้สอนสัจธรรม ว่าอาฆาตนั้นคือน้ำสกปรก อย่าเก็บไว้ในใจให้ใจฟก จะเวียนวกว่ายสงสารนานนักเอ่ย ฉะนั้นคำว่าใจพระ หรือเป็นพระเนี่ย มันมีในหลายบริบท เป็นพระผู้ประเสริฐเป็นพระที่มีขันติบารมี เรื่อง ไม่แต่เรื่องฉันเรื่องกิน ก็ เว้นได้ลดได้เรื่องเสพเรื่องอะไรต่างๆก็ลดละเลิกได้ โดยเฉพาะขันติความอดทนต่อกิเลสที่มาบีบคั้น ถ้าอดไม่ได้ทนไม่ได้ก็กลายเป็นมารหรือเป็นคนพาลไป เนี่ย ต้องฝึกบ่อยๆท่าน <laughs> เมื่อสักครู่บอกว่าให้ฝึกเมตตา อุเบกขาเมตตาสติ ทีนี้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมเนี่ย บางครั้ง เมตตาปัญญาสติยังไม่พอ เบื้องต้นบันไดขั้นแรกพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของทาน รู้จักการให้การเสียสละ ตามกำลังที่เราทำได้ หรือการบูชาการบูชาก็คือบูชาบุคคลที่ควรบูชา ให้กับคนที่สูงกว่าเราก็ได้คนเสมอกว่าเราก็ได้คนต่ำกว่าเราก็ได้ เกื้อกูลบุคคลอื่น สงเคราะห์ และรู้จักให้เกียรติ การให้เกียรติสังเกตดูเราให้เกียรติคนที่ สูงกว่าเราโดย ฐานะ วัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิ ที่สูงกว่าเรามันง่าย แต่บางครั้งการให้เกียรติกับคนที่เสมอกัน หรือให้เกียรติกับผู้ที่ต่ำกว่าด้อยกว่านี่มันยาก ยากกว่าเพราะอะไร เพราะเราคิดว่าเราเหนือกว่าเป็นทิฏฐิมานะเหมือนกัน หรือเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย ตบบ่าตบหัว พูดจา ถากถาง ไม่เกียรตินี่มันมันทำเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครรู้จักให้เกียรติได้ในจิตใจของเขาก็จะประเสริฐยิ่งขึ้น เพราะเท่ากับว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ยิ่งการให้เกียรติกับผู้ที่ต่ำกว่า ผู้นำเจ้านายให้เกียรติลูกน้อง ให้เกียรติในการ ไม่ตำหนิติเตียนต่อว่า ต่อหน้าสาธารณชน หรือว่าในที่ประชุม โดยไม่จำเป็น เพราะว่าบางครั้งลูกน้องก็ไม่ได้ ตั้งใจให้เกิด ความผิดพลาดในการทำงาน ก็ต้องให้เกียรติหรือว่าให้เกียรติกับเด็กๆท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์พุทธทาสเคยกล่าวไว้ว่า คนที่นิสัยหยาบคายนี่ชอบ ล้อเด็กชอบตบหัวเด็ก ชอบเรียกกดเด็กให้ต่ำ คำว่ากดให้ต่ำท่านผู้ฟังคงเข้าใจใช่ไหม คือพูดลบหลู่ดูหมิ่น ด้วยชาติด้วยตระกูลด้วยรูปพรรณสันฐานอะไรต่างๆหรือล้อเอาสนุก ให้เขาเป็นตัวตลก เนี่ยทีนี้การที่เราจะให้เกียรติเด็กนี่มันมันยาก ให้เกียรติผู้ที่ต่ำกว่านี้มันยาก สิ่งเหล่านี้ก็ต้องฝึกเหมือนกัน ต้องฝึก ต้องมองคุณความดีของเขาแม้ว่าจะมีน้อย ก็ต้องมองให้เห็น เป็นการรักษาน้ำใจ ไม่จำเป็นต้องให้ของหรอกแต่ว่า ให้ด้วยจิตใจที่ดี หรือคน ที่อยู่ร่วมกันนี่ต้องมีการ เรียกว่าสื่อสารด้วยคำพูด คำพูดก็ต้องพูดด้วยปิยวาจาพูดอ่อนหวานสมานสามัคคี ไม่เสแสร้ง คนที่พูดอ่อนหวานแท้จริงไม่เสแสร้ง พูดด้วยความจริง คนที่พูดตรงก็เหมือนกัน บอกว่าผมเป็นคนพูดตรงแต่พูดตรงไม่จำเป็นต้องพูดหยาบ ไม่จำเป็นต้องมึงกูแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องด่า ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องพูดหยาบไม่จำเป็นต้องพูดแรง คนที่พูดตรงนี่คือคนพูดพูดที่ตรงกับสัจจะหรือความจริง โดยเฉพาะคนที่รู้จัก เคารพกฎระเบียบ ให้เกียรติผู้อื่น เขาก็จะพูดตรง นะเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ประพฤติตน ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ประโยชน์ส่วนตนก็คือทำหน้าที่อย่างดี ประโยชน์ส่วนรวมก็คือ ทำแล้วเนี่ยผู้อื่นได้รับประโยชน์ร่วมกัน ทุกฝ่าย สมานัตตา การวางตน ไม่ถือตน ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้คำว่าไม่ยกหูชูหาง <laughs> ยกหูชูหางนี่เปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉานนี่นะ นะสังเกตสุนัขเวลามันกัดกัน ไอตัวที่ยกหูชูหางหรือเป็นจ่าฝูงบางทีก็ ไปไล่กัดไอตัวที่อ่อนแอ ไอตัวอ่อนแอมันก็นอนล้มลงร้องเองเอง ไอ้นั้นก็ ขู่ฟ้อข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 ้อ ขู่ฟ้อนี่ แสดงถึงอำนาจไอ้ตัวนั้นก็นอนตัวสั่นกลัว <laughs> อย่างนั้นเรียกว่ายกหูชูหาง เหมือนคนโบราณบอกว่า หมาบางตัวมัน ถูกไล่กัดจนจนมุมจนตรอก พอมันสู้ขึ้นมาเนี่ย บางทีไอ้ตัวไล่หรือคนที่ไปไล่นี่ ก็โดนกัดโดนทำร้ายถึงตายก็เคยมี เพราะมันไม่คิดไม่มีไม่มีอะไรจะเสียแล้วงั้นหมาจนตรอก จึงบอกว่าไม่ควรเหยียบย่ำใครให้จนตรอก นะหรือหรือกดให้ต่ำจนเกินไป พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าถ้าโลกนี้มีคนพาล หากคนพาล อยู่ในที่นั้นคนเดียวไม่มีคนอื่นแล้ว ก็อย่าอย่าคบ แม้ไม่มีใครคบก็อย่าคบ ห่างสุนัขให้ห่างศอกห่างวอกให้ห่างวา วอกก็คือลิง <laughs> ลิงนี่มันซน ห่างสุนัขให้ห่างศอกห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาหรือคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ เอ่อ เนี่ย วันก่อน ตอน ไปช่วยงานสอบนักธรรมที่วัดคูหาสวรรค์มีลิงเยอะ ระหว่างฉันข้าวนี่ลิงมาปีนที่หน้าต่าง มันก็พยายามยื่นมือมาล้วงขออาหาร ก็ถามพระคุณเจ้าที่อยู่ที่นั่นว่า ให้ได้ไหมนี่ให้แล้วมันจะ มารบกวนหรือเปล่าหรือว่าเป็นกฎ ท่านก็เขาไม่ได้ตอบอะไรเพราะกำลังฉันข้าวอยู่ อาตมาก็เลย คิดในใจว่าไม่น่าจะให้นะเดี๋ยวมันจะพาพวกมา รบกวน ทีนี้พระที่นั่งใกล้ๆบอกว่าระวังย่ามนะ <laughs> ระวังของนะเดี๋ยวมันจะล้วงมา เนี่ยวอกลิงว่องไว ห่างสักวาเนี่ยวาหนึ่งมันล้วงไม่ถึงแล้วเนี่ยมีลูกกรงอยู่ ส่วนห่างพาลาหรือคนพาลนี่ห่างมาก หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ในภาษาบาลีหนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโลเมตร เอาหมื่นเอาแสนคูณเข้าไปไกลมาก เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องของการไม่เบียดเบียนกันนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะชีวิตของคนเราโดยมากก็ไม่เกินร้อยปี ก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ฉะนั้นเลยจึงต้องเบียดเบียนสัตว์อื่นผู้อื่น ให้รับความทุกข์ ควรที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทำหน้าที่ของตนของตนพัฒนาจิตใจให้เจริญดีกว่า อวิหิงสาการไม่เบียดเบียนนี่สำคัญ ต้องลงในตัวปฏิบัติด้วยนะ รู้อย่างเดียวไม่ปฏิบัติมันไม่ได้ เพราะอวิหิงสาคือการงดเว้นจากการทำร้าย ทางกายทางวาจาและทางใจ ครอบคลุมไปถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ คนเล็กคนน้อยคนใหญ่ เพราะการเบียดเบียนผู้อื่นทำให้เขาได้รับความทุกข์ บางที ไม่ใช่ทุกข์คนเดียวเลยนะ สมมติเราไปเบียดเบียน นายก นายกเป็นทุกข์ ทีนี้พอเป็นทุกข์บางที คนอื่นเขาสังเกตได้เพื่อนเขาพรรคพวกเขาญาติเขา บริวารเขาสังเกตทำไมจึงเป็นทุกข์อ่ะบอกอ๋อโดน นายนั้นมาเบียดเบียน เขาก็เลยเป็นทุกข์ไปด้วย นี่ <laughs> บางทีเบียดเบียนคนหนึ่งทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ด้วยเท่ากับบาปหลายเท่าเลย แต่ถ้าเราเว้นได้นี่ก็จะทำให้จิตใจของเรา สงบ เยือกเย็น แล้วก็อ่อนโยน การสงบเยือกเย็นอ่อนโยนนี่ทำให้มีความสุข บางครั้งเป็นความสุขที่ไม่ต้อง เอา สิ่งปรุงแต่งมาเติม มันก็เป็นความสุขได้เพราะเว้นจากการเบียดเบียน ต่อผู้อื่น เนี่ยเพราะว่ากิเลสเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมา โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว มาในรูปแบบของความอิจฉาริษยาก็ได้ ทนเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ มันต้องหาทางเบียดเบียน ต้องฝึกมัน ต้องต่อสู้กับกิเลสตัวนี้มันเป็นศัตรูที่แท้จริง เพราะมันอยู่ในจิตใจของเราทุกคน ฉะนั้นวันนี้ให้ธรรมะ เรื่องของการไม่เบียดเบียนเป็นเหตุแห่งความสุขในโลกก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น มีความสงบสุขอยู่ด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีธรรมคุ้มครองด้วย บุญทานบารมีที่ท่านสั่งสมมาดีแล้ว สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็น ปฏิพร ให้ท่านได้รับ ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร เมื่อรบสู้ กับศัตรู สู้ด้วยธรรม จะปลุกปล้ำ กันเท่าใด ไม่เสียหาย ถ้าสู้กันอย่างนี้ ไม่มีตาย ในสุดท้าย จะปรองดอง ต้องใจกัน เมื่อพ้องกันศัตรู รู้ใช้ธรรม เป็นกำแพง เพชรล้ำ เลิศมหันต์ ป้องกันได้ สารพัด น่าอัศจรรย์ ป้อมค่ายมั่น กว่าสิ่งใด ในโลกคน เมื่อหลบซ่อน จากศัตรู